บลูทูธ แจ็คเอ่อชาร์จพังขาดแผ่นปริ้นหลุดล่อน ออกหมดเลย แผ่นปริ้น นะ หลุดออกหมดเลยแผ่นปริ้นลอกขาดหมดเลย ก็เลยจะใช้ ยู เอส บี ตัวนี้แทน ตอนนี้คือ เชื่อม เอ่อขั้วบวกไปแล้วขั้วลบปล่อยมันเชื่อมขั้วบวก ก็จะโยงมาหา ขั้วบวกของ ยู เอส บี ชาร์จแต่ตัวนี้แป้นมันหลุดลอกหมด ก็เลยก็คือจะเช็ควัดหาว่าตัวไหนคือ สามารถจะใส่ขั้วบวกได้ต้องลอกปิ้น ขูดปิ้นแล้วก็เอาตะกั่วบัดกรี แล้วจะเอาสายตัวนี้มาใส่ มันเล็ก เล็กนิดเดียวไม่รู้อันไหนคือขั้วบวกของ ของตัวนี้มันติดกัน ขั้วบวกกับ ตัวนี้มันติดกันเล็กนิดเดียวเดี๋ยวจะเอา <coughs> มัลติมิเตอร์ดิจิตอลวัดว่าตัวไหนกันเนี่ย โดยเปิดไปที่ย่านความถี่เสียง โอเคครับ ก็จะดู เราจะเช็คดูก่อนอันไหน ตัวนี้คือสวิตช์ปิดเปิดปิดเปิดไฟนั่นเอง เอามาจากขั้วชาร์จหรือเอามาจากแบตเตอรี่ในนี้ จะปิดเปิดเข้าแผงวงจร เพราะฉะนั้นเราก็จะเช็คดูว่าตัว สวิตช์ปิดเปิดมันก็จะมีเฉพาะขั้วบวกเพราะฉะนั้นเราจะเช็คดูขั้วบวก ยู เอส บี ตัวนี้กับกับขั้วบวกของสวิตช์ โอเค อันนี้คือสวิตช์อยู่ตำแหน่งเปิด แล้วเราจะลองปิดดู นั่น ครับตำแหน่งปิดนี่คือ ไฟจากแบตเตอรี่หรือไฟจาก ยู เอส บี เข้ามา ตำแหน่งนี้ตำแหน่ง off ของสวิตช์ แต่ฝั่งฝั่งนี้ไม่มีฝั่งที่วิ่งเข้าวงจรไม่มี เพราะฉะนั้นจะลองเปิดดู เปิดปุ๊บนี่อยู่สวิตช์อยู่ตำแหน่ง on คือเปิดไฟจะเข้าวงจร โอเค ทีนี้เราจะมาหา <coughs> ตอนนี้อยู่ตำแหน่ง เอ่อปิดไว้ก่อน
วันเออเตรียมทำการบ้านไว้นะลูกพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ
ตอนนี้อยู่ตำแหน่งเปิด on เปิดเราจะปิดไหมปิดไว้ก่อน
เรียนเลยก่อนมืด
ปิดแล้วไม่ดังแล้ว ทีนี้เราจะมาดู จะไปหา ยู เอส บี ของตัวชาร์จ ตัวชาร์จมันพังลงไปแล้ว เราจะตัดขั้วบวกของ ยู เอส บี มาหา ขั้วบวกของตูดชาร์จ อันนี้ก็ลบ เดี๋ยวจะลองขูดปินดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือกาวคือลบ ขั้วบวกน่าจะวิ่งมานี่เข้านี่เข้าเข้าไดโอดตัวน้อยๆเนี่ยขั้วบวกน่าจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวจะขูดปินตัวนี้ดู ขูดพิมพ์เขียวออกให้มันเห็น เป็นแผ่นทองแดงเนี่ยเจอแล้วครับเจอแผ่นทองแดงนิดนึงแล้วเห็นไหมครับเนี่ยขูดออกแล้วเจอแล้ว ไม่ดังแล้ว มาสวิตช์ดำ สวิตช์ดำ อันนี้ปิดไว้อยู่ในลองเปิดดู ว่ามันจะวิ่งถึงกันไหม เปิดสวิตช์แล้วนะครับ on สวิตช์แล้ว ไม่ถึง โอเคเดี๋ยวลองลองดูเลย เดี๋ยวลองเอาควักใส่ก่อนเลย ตอนนี้น่าจะเห็น ตะกั่วเนี่ยครับเห็นติดแล้วครับ เห็นไหมครับ ตะกั่วติดแผ่นทองแดงแล้ว นี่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 ตะกั่วติดแผ่นทองแดงแล้วนี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้แหละเดี๋ยวเราจะ เอาสายมาต่อตรงนี้เลย ถึงฟักก่อนนะครับ ใส่น้ำยาฟัก แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ตะกั่วเข้าไป โอเคนะครับได้แล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ ส่วนสายเราก็จะโม DIY เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะเราก็จะเสียบเข้ารูนี้ ฟึบ เสียบเข้ารูนี้แล้วเราก็จะลอง เสียบกับ หัวที่ชาร์จ แล้วหัวชาร์จ เดี๋ยวลองเสียบ ใส่บนลำโพง อืม ครับดังละแป๊กๆแล้ว นี่ ได้ยินไหมครับ ลำโพงดังเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูนะครับ ตอนลืมยืม หัวชาร์จแบตนะครับ ยืมหัวชาร์จแบตหน่อยระวังร้อนนะ ร้อนร้อนครับร้อนร้อน อืมไฟติดแล้วครับ สถานะไฟเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง เอ่อ เปิดดูนะครับ นะครับเปิดแล้วปิดก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยว ระวังครับลองมาชาร์จลองมาเชื่อมต่อบลูทูธให้หน่อยครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับตัวไหน นี่นะครับหัวชาร์จที่พังปิ้นแผ่นปิ้นพังออกมาเลย เจอไหมครับ เป็นด้วยครับต่อจริงๆ เปิดจริงครับเครื่องนี้เปิดจริง เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลงหน่อย โอเคนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะประกอบแล้วก็ส่งให้ลูกค้า โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้ซ่อมตัวไหนทำอะไรนะครับงาน DIY ตูดที่ชาร์จพัง นะครับ ตูดที่ชาร์จพังแล้วแผ่นปริ้นหลุดลอกพังหมดแล้ว เราก็ DIY นะครับ ใช้เป็นพอร์ต USB นะครับ ใส่แทนตูดที่ชาร์จโอเคครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวก็ประกอบให้ลูกค้าไป
ปิดเลยนะ
ครับผม